สวัสดีค่ะ พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยค่ะเสาร์วันที่ 27 ตุลา68 ค่ะ พบกับแฟนๆอีกเช่นเคยค่ะ ก็หลังจากที่ กินข้าวกินปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาอ่านเบิ่งคอมเมนต์ค่ะ ที่แฟนๆให้การต้อนรับสนับสนุน พิมพ์ใจมาว่า กินข้าวแล้วก็ลำให้ฟังเด้อพิมพ์ใจค่ะ กินข้าวไปนำฟังลำไปพร้อมเพิ่นว่า แล้วก็มีกาแฟนำนะคะ เพราะฉะนั้น ฟังลำจักก่อนหนึ่งก่อนค่ะ ก่อนสิบอก งานบอกการกับแฟนๆอีกด้วยนะคะ โอ้ย โอ้ยละว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องไกล ละห้องทางอุทุมพรพิสัย เห็นแต่เมฆมันไหล หอน ละหอบฟ้าห้องทางอุทุมพร ดินอีสานบ้านพี่น้อง ฟังเสียงกอง สานันไกล หนาวใน โอ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนา โอ้ โอ้ย ละนา แล้วฟ้ามันห้องอยู่ไกลใกล้ศรีสะเกษอุทุมพร มาสอนนำเสียงเพิ่นซาลือกอง คนสรรเสริญยันยอง ดุดแดนทองประวัติศาสตร์ เมืองนักปราชญ์ฉลาดเฟืองหักหรือเรื่องทุกขแขนง ละไผอยากคู่แก็บแกงเชิญไปเที่ยวเที่ยวหา ไปศึกษาดูงาน ซองอีสานแดนไต ละพ่วมใช้ไหลฟู่เฟืองเจริญเฮือง บ้านเมืองมา ละอุทุมพรพิสัยสีเกตเจ็ดเจ็ดแควนแดนนี้หักตั้งตา ละแนมไปใส่กรุดลา ล้วนคุณค่าวิจิตรศิลป์จิตกวี แต่ปางปั่นเพิ่นแต่งสรรปุนปั่น ละคนหลังจะลงเพิ่มเสริมขยายจังไรหลาก เป็นของฝากผู้ไปเป็นกำไร ผู้ตอนเป็นของตอนบอนวิถี ละมีหลายหลากมากที่สถานที่ทิวทัศน์ จัดเป็นของบรรณา สุมใจผู้ไปเที่ยว ละหนทางเที่ยวบรรจบที่ถนนดีไปฮอด แลง และเช่นวัดสากำแพงหรือวัดหลวงปู่เครื่องหากหรือเรื่องแต่เรื่องดี และจิตกรรมก่อนจีเพิ่นสร้างก่อศิลาแลง และทั้งกำแพงวิหารหินกะสร้างจินตนา ปอ และย่อเอาหินมาคันเครื่องมาวางเรื่องเป็นปราสาท งามพิราชเลิศล้น คนกะย่องว่าทับหลัง อีกทั้งพุ่มบอนตั้งกะ อีกทั้งพุ่มบอนตั้งกะหาแหลงดินสูง รอบด้วยคันคู่คอ ปองขยาย ละปองระบายขยายล้อม ละขูดให้มีสาพร้อมศิลาแลงมากัน แปงโอ้ย นอ และจังเอิ้นสากำแพงขนาดน้ำบงไว้ ตามนี้เป็นที่มา และขอเชิญชวนพวกแม่ป้าทั้งปู่ย่าอาหลานไทยอีสานเหนือกลางไปย่างเชิญชม เที่ยว ละบันละพันละนาบ่พอเสี่ยวมีหลายแนวแก้วคุณเอ ข้าง ละสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชา ศีลีลาปูเครื่องหากหรือเรื่องแต่เรื่องขัง ลองไปสักหนึ่งครั้งสิต่างเติมประสบการณ์ขอโยนา ก่อนล้านฝากผ่านสายกระจายคืน ละอุทุมพรพิสัย กำลังดีขาขึ้นทั้งหมดมวล ล้วนคุณเอ ข้าง ละขอเชิญเด้อคุณยาย ขอเชิญเด้อคุณตา อุทุมพรพิสัยความใจไหลเด้อเจิดจ้า พอปานฟ้า เป่งปากกายเด้อคุณยายโอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ย ละนะ ขอบคุณหลายๆเด้อแฟนๆที่ให้การต้อนรับสนับสนุนกับพิมพ์ใจค่ะบัดนี้ กาแฟก็กำลังอุ่นพอดีพอดีนะคะหอมขนาดเลยกินทั้งเช้ากินทั้งตอนกินข้าวอิ่มแล้วค่ะของดีมีประโยชน์นะคะซึ่ง ฮอมคอฟฟี่ กาแฟดีมีคอลลาเจนค่ะพิมพ์ใจนะคะเอามา ขายแต่ว่าในราคาโปรโมทนะคะในราคาที่ จัดโปรนะคะ ตอนนี้ ขอบคุณแฟนๆที่สั่งมามื้อนี้พิมพ์ใจก็สิไปส่งอีกนะคะ10กล่องค่ะพิมพ์ใจสิไปส่งให้แฟนๆมื้อนี้นะคะขัด10กล่องพิมพ์ใจก็ส่งฟรีนะคะ ตั้งแต่หากล่องขึ้นไปค่ะพิมพ์ใจส่งฟรีนะคะก็ถ้าแฟนๆอยากสิได้ก็อย่าลืมนะคะ อยู่ใต้คอมเมนต์นี่นะคะสำหรับเบอร์โทรและก็ที่อยู่ที่ แฟนๆต้องการเพราะว่าฮอมคอฟฟี่พิมพ์ใจขาดบ่ได้ค่ะสิขึ้นล่ำกะกินลงจากล่ำมากะกินพี่น้องเพราะว่ามันมีคอลลาเจนนะคะแล้วก็มีไฟเบอร์มี ไฟเบอร์มีถั่วขาวนะคะ แล้วก็มีส้ม แขกพร้อมด้วย L-Carnitine ค่ะพิมพ์ใจเองก็อ่านบ่ค่อยคล่องเพราะว่ารสชาติที่ตัวเองมักนะคะอันนี้มันบ่หวาน บ่หวานจนเกินไปพอดีพอดีมันกับพอดีค่ะแล้วก็ อิ่ม กินแล้วอิ่มขนาดกินข้าวแล้วยังอยากกินอีกนะคะพิมพ์ใจขอฝากไว้กันแล้วกันค่ะแฟนๆอยากได้ก็อย่าลืมเด้อ โทรเข้ามาก็ได้นะคะ 0898621010 ค่ะหรือว่าอยู่ใต้คอมเมนต์นี่ก็มีค่ะเดี๋ยวพิมพ์ใจขอเวลากินจักน้อยหนึ่งเดี๋ยวสิล่ำก่อนที่สองให้ฟังค่ะ สุดยอดค่ะกินไปน้ำฟังล่ำไปพร้อมค่ะเอ้าก่อนที่สองนี่ก็ถือแม่ว่าคือเก่าล่ะเพราะว่าแฟนๆขอมาอยากสิฟังล่ำลองได้พิมพ์ใจบ่ค่อยถนัดบ่ค่อยได้ทองปานใดนะคะ เอาก่อนล่ำ เอาก่อนใดดีเนาะนะคะ เอาจังสี่ก็แล้วกันเนาะเอาล่ำล่านะคะ เอาล่ำล่าก็แล้วกันค่ะ รับไปนำกินกาแฟไปพร้อม นะคะผู้ใดบ่ท่านใดหรือว่าแฟนๆบางท่านนะอาจสิกินมาหลายยี่ห้อ หลาย รูปแบบนะคะสำหรับกาแฟซุมื้อนี้มันก็มีหลายรูปแบบลองมาชิมของพิมพ์ใจเบิ่งนะคะ ลองมาเปิดใจกว้างเบิ่งราคาย่อมเยาที่สุดค่ะแต่คันซื้อกับพิมพ์ใจในช่วงนี้มัดจัดโปรค่ะ ก็อีกจักหน่อยนึงค่ะเดี๋ยวฟังลำ เพิ่มพลังค่ะทั้งหอมทั้งแซ่บ เอามาฟังลำ ลาอาจารย์ยอดชายนะคะเป็นผู้เขียนให้ค่ะ ตั้งแต่ นี่มากับว่าใครได้ลำนะคะ โอ้ย โอ้ยว่าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไกล โอ้ยว่างหันเอาแล้วนะคะอันนั้นว่างหันก่อนของอาจารย์วาสนาอันนี้ของอาจารย์ยอดชัยค่ะ แฟนแฟน โอ้โอ้โอ้ ย ละแฟนแฟนเอ๋ย ได้เวลานาฬิกากำหนดให้ หมอลำสาวซื้อพิมพ์ใจ ขอลง ไว้โอ้ยสากร ละคุณแม่เอ๋ยขอเวลาไปพักผ่อน ละงานต่อไป เจ้าภาพรอ อยู่ข้างหน้า ขอลา ตานดอกไว้ลง กราบขอบคุณท่านคณะกรรมการ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกผู้จัดหา ให้พิมพ์ใจมาฉลองสิท่องจำบุญคุณท่าน ละอ่อนซ้อนเด อ่อนซ้อนงานวันนี้ และมีแต่ผู้ใจดี ฟังลำแล้วให้สดชื่น ละแฟนแฟนเอ๋ย ละย้ำนอนหลับหรือว่าย้ำเจ้าตื่นฝันเห็นเพียงแน่ละอาย นั่งโศกัน เว้าเรื่องพิมพ์แน่ละอายพิมพ์ใจร้องบอกมวลหลาย ละคำที่ชมมาผสมกับความยอง น้อมรับมาตีตอง ขอบคุณน้องขอบคุณ ละขอบคุณท่านผู้ใจดี มีงานหยังในเถื่อหน้าขอนำป้าอีพ่อลุง และคิดข้อสาวพิมพ์ใจ โทรไปหาเบอร์โทรมีบ่ยากยุ่งมาลำซอยอีกที่สอง ฮอดเถื่อสามยินดีรับความเมตตาเอ้ยพิมพ์ใจน้อง ละ0898621010พร้อมรับสายบ่ขาดของ เอิ้นพิมพ์ใจมาจะลองงานพี่น้องสีสม คาง ละแนมเบิ่งเข็มนาฬิกาบรรยายมา ตั้งแต่ต้นหลายคน ง่วงดอกพองหิว และคิดฮอดเด ยามรถยนต์แล่นลิวลิวหันหลังอวยนอกคืนสถาน คิดฮอดงานตอนเฮามีความสุขเจ้าทรงพวงมาลัยของ และยื่นใบแดงให้กำลังใจน้องขอให้สุขสมปอง พิมพ์ใจน้องลาเมื่อ ก่อน ละแฟนหมอลำก็สิได้เมื่อพักผ่อน ละมีงานหยังในเทื่อหน้า สิมา ร่วม ฉลอง ดอกเด้อแฟนโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยหนอ โอ้ย ละนา ขอบคุณเด้อแฟนๆเนี่ยล่ะลำบ่มีปีมีแค้น
แฟนแฟน
นะคะลำไปน้ำกินกาแฟไปพร้อมกินย่ำใดก็ หอมสดชื่นนะคะกินแล้วก็
ละแฟนแฟนเอ๋ย
สดชื่นแจ่มใสนะคะ ร่างกายก็ดีขึ้นเพราะว่ามีคอลลาเจนนะคะ
ได้เวลา นาฬิกากำหนด
ซอยบำรุงผิวพรรณและก็คอลลาเจนนี่
หมอลำสาวซื้อพิมพ์ใจ
ก็ หรือว่า L-Carnitine นี่ก็ซอยให้
ขอลงไว้
สดชื่นแจ่มใส
โอ้ยสาทะกอ
มีพลังวังซ่าขึ้นล่องขึ้นล่ำ หัวเข่ากับบ่ปวดตัว อายุมาปานนี้แล้วคันผู้ลางคนก็ว่า
ละคุณแม่เอ๋ย ขอเวลาไปพักผ่อน
สิบ่ไหวแล้วได้แต่พิมพ์ใจยืนบนเวทีก็
งานต่อไป
เป็นชั่วโมงค่ะให้แฟนๆ
เจ้าภาพรอ
ได้เบิ่งได้ชมกัน
อยู่ข้างหน้า
ก็อย่าลืมนะคะงานในช่วงนี้ก็สิมีวันที่29นะคะสิไปราศี
ขอลา ท่านดอกไว้ลง กราบขอบคุณ
วันที่ 1ก็อยู่ทางกำ
ท่านคณะกรรมการ
มุกดาหารนครพนมพุ่นล่ะค่ะ
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนา
แล้วก็จังสิบอกต่อๆไปค่ะช่วงนี้พิมพ์ใจเองก็ขอขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับกับพิมพ์ใจและกับกาแฟนะคะมื้อนี้
ยกผู้จัด ให้พิมพ์ใจ ลาจะลอ สิท่องจำบุญคุณ
สิไปส่งกาแฟให้แฟนๆค่ะ10กล่องนะคะเช้านี้นะคะพิมพ์ใจขอขอบคุณที่
ท่า ละอ่อนซ้อนเด อ่อนซ้อนงานว่า
ซอยสนับสนุนพิมพ์ใจมาอยากได้กะ
นี้ ละมีแต่ผู้ใจด
โทรจริงกลางเข้ามาหรือว่ากดไลค์กดแชร์เข้ามานะคะพิมพ์ใจจัดให้ค่ะ
ี ฟัง ลำเล
สำหรับหากล่องขึ้นไป
ให้สดซื่อ
นะคะพิมพ์ใจส่งฟรีค่ะก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ละแฟนแฟนเอ๋ยย่ำนอนหลับหรือว่าย่ำเจ้าตื่นฝันเห็นเพียงแน่ละอาย ละโศกัน เฝ้าเรื่องเพียงแน่ละอายพิมพ์ใจร้องบอกวันลาย ละคำที่ชมมาผสมกับความยอง น้อมรับมาตรีตอง ขอบคุณ น้อง ขอบคุณ พี่ ละขอบคุณท่านผู้ใจดีมีงานหยังเพื่อข้างหน้าขอนำมา ป้าอีพ่อลุง และคิดข้อสาวพิมพ์ใจโทรไปหาเบอร์โทรมีบ่ยากยุ่งมาลำซอยเถื่อที่สอง ฮอดเถื่อสามยินดีรับขั้นเมตตา พิมพ์ใจน้อง ละ0898621010ละพร้อมรับสายบ่ขาดของ เอิ้นพิมพ์ใจมาจะลอง งานพี่น้องสีสมคา ละแนมเบิ่งเข็มนาฬิกาบรรยายมา ตั้งแต่ต้นหลายคน ง่วงของหิว ละคิดคอดเด ละยำลดย้อนแลลิวลิวหันหลังอวยขึ้นสถาน คิดคอดงานตอนเฮามีความสุขเจ้าสงพวงมาลายของ ลายยืนใบแดงให้กำลังใจน้อง ขอให้สุขสมปองเยี่ยมใจน้องลาเมื่อโอ ก่อน ลาแฟนหมอลำกะสีเมื่อพักผ่อน ลาคันบุญมีงานเถื่อนา สิมา รวม ความฉลอง เด้อแฟนเด้อโอ้ ย โอ้ยนา โอ้ยนอโอ้ย ลานา ชัดมาก่อน